รอโค้ง
กบมากบ
ไป
เอ้ยรีบเข้าน้ำมาก่อนเดี๋ยวมันจะมาตันแล้วมันจะมาตันจะมาตัน
กบสองกบสองหน้าบ้านกบสอง
ยิงเลียงให้เพื่อนนี้ไอ้เหี้ย
มันมาตันแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะมาเอาศพอ่ะพี่
เออกูยิงได้กูยิงได้กูยิงได้
ไปนะไปนะ
โอ้ยเหี้ย
ขยับไปเล่นหน้าบ้านขยับเล่นหน้าบ้านหน่อย
เล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้าน
เฮ้ยมันลงหน้าบ้านหน่อย
ที่มันลงแล้วมันลงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงรอยิงรอยิงมันต้องเอาเพื่อน
ไอหมูแคสไอ้เหี้ย
มีเอ็มพีป่ะใครที่อยู่ภาคพื้นมีเอ็มพี
ลงมาแล้วเนี่ยยิงดิยิงดิยิงดิ
แตกแล้วนะนมแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยหมูแคสไอ้สัตว์
เอ้ยเอา
หายแล้ว
โจฟังไอ้โจ
เข้าบ้านก่อนเอาอะไรเข้าบ้านก่อน
ปักเลยนะ
ยิงดิมันลงอีกเนี่ยมึงก็ยิงมันให้ลง
โอ้แชท
ปักเลยปักเลยตรง
ปืนโฟกัสนาโนโฟกัสนาโน
ปักแล้ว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 
สวยเอาได้เยอะสุดไม่โดนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนตายป่ะเพื่อนตายป่ะ
ไหนเนี่ย
รถตก
สวยสวยสวย
โจขึ้นนะโบมาโจโจหลัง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 
ตรงนั้นยิงก็ต้องหน่อย
เยอะนะหน่อย
อย่าเพิ่งรีบลงยิงยิงใจเย็นไม่ต้องรีบลงมึงยิงยิงแล้วชนรถเข้าวงไป
เพื่อนโดน
ยิงให้เพื่อนเพื่อนโดนซ้ำอ่ะ
ชนชนชนลงลง
มันลงเยอะมึงยิงดิ
ไปก่อนยิงไปก่อน
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนตรงวง EMP อ่ะเพื่อนโดนซ้ำไม่เห็นหรอมึงไม่เล่นตรงไหนกันน่ะ
ยิงไฟดิยิงไฟดิ
เพื่อนตายหนึ่งนะ
เฮ้ยลงตรง EMP เลย
ยิงไฟ
มา
ยิงไฟ
หยิบเพื่อนดิหยิบเพื่อนดิหยิบเพื่อนดิ
ได้ศพเอาวิ่งออกเข้าบ้านได้นะเว้ย
ไปหยิบเพื่อนกันหน่อยได้ป่ะ
เยอะจัดลง
เยอะเนี่ยมึงเอาปืนกดมาหน่อยได้ไหมมึงให้เพื่อนโดนยิงฟรีได้ไงเนี่ย
เฮ้ยในไฟมันยังมีนาโนอยู่เลยมึงยิงเบิร์ดดิในไฟมีนาโนอยู่เลย
ลงเพิ่มลงเพิ่มลงเพิ่มลง
ไม้มีลง
ในไฟมันยังมีนาโนอยู่เลยนาโนมาหน่อย
ไม้ลงเดี๋ยวไม้ลงเดี๋ยวมี
เดี๋ยวเอ้ยอุ้มมา
เล่นไปเล่นไป
บ้านดิ
ไม้ลงไป
วิ่งเข้าบ้านสีง้อเล่น
เพื่อนก่อนคนนึง
เฮ้ยเพื่อนโดน
นอนอยู่
ยิงก็หน่อยยิงก็หน่อย
มากูซ่อมนะกูซ่อมนะ
วิ่งไปวิ่งไป
ไม้ลงไม้ลงไม้ลงอย่างเดียวไม้ลงอย่างเดียวมีดยังไม่ต้องมีดยังไม่ต้อง
วิ่งมาหน้าบ้านได้วิ่งมาหน้าบ้านได้เอ
ยิง
ปืนรอโคเพื่อนเข้าบ้านหน่อย
ตี อย่างผมไอ้หมูมายังวะ
ไฟนะมึงฟังกูยิงไฟยิงไฟเยอะๆยิงไฟเยอะๆยิงไฟยิงไฟ
ถือโซ่ไปด้วย
เอาเพื่อนหน่อย
เอาเข้าบ้านเอาศพเข้าบ้านเอาศพเข้าบ้าน
ได้ศพแล้วหยิบศพเข้าบ้านนั้นรีบออกมาเติม
ไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
นาโนมาดิมันชนนะอร่อยนะกูจะปัก EP ตรงหน้าบ้านได้ไหมให้เป็นทางแบบ
ไม่ต้อง
ไม่ได้ออกไม่ต้องปักหน้าบ้านนะมันเข้าบ้านไม่ได้
นาโนมาหน่อยในไฟอ่ะ
ฝั่งหน้าบ้านฝั่ง
โนมันดิเบอร์นาโนมันดิไปเล่น
เฉียงขวาเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านเร็วเร็ว
ตาม
เฮ้ยมันลงอีเฟกแล้วนะมันลงอีเฟกแล้วนะปืนโฟกัสหน่อยนะ
เนี่ยมันขึ้นมาเอาบ้านมันขึ้นมาเอาที่บ้านเนี่ยตรงบ้านนี้ตรงบ้านนี้เดี๋ยวกูเดินเข้าไปเรื่อย
มีลงหน้าบ้าน
เออมึง
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ลงหน้าบ้านนี้
มีลงหน้าบ้านมีลงหน้าบ้านลงเลย
เฮ้ยหน้าบ้าน EMA อันนี้มันเยอะเลย
ลง EP เลยหน้าบ้าน
ลงเยอะเลย
มีลงเสร็จมีลง
เอ้ยไอ้เหี้ยผมตกรถนะ
มันมีลงเสร็จมีลงเอาศพมันด้วยเอาศพมันด้วยเอาศพมันด้วยมันไล่ชุบเนี่ยมันจะเอาศพเพื่อนเราไปมึงเห็นป่ะ
เอายิงไฟหน่อยยิงไฟหน่อยยิงไฟให้หน่อยไฟเพื่อนโดนอุ้มยิงขัดให้หน่อย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงยิงมันได้มึงเยอะกว่าค่อยๆเล่น
บ้านทำไมไม่ชุบเพื่อนอ่ะตัวไม่ตาย
มันล้มเยอะมากมันล้มเยอะมากเฮ้ยมึงเอาเพื่อนได้เอาเพื่อนได้
ตรงบ้านตรงบ้านเล่นไม่เคลียร์
เพื่อนหน่อยเพื่อนหายจากวอ
อยู่หน้าบ้าน
เคลียร์ได้ป่ะ
โดนซ้ำฟรีตรงกลางขาดให้เพื่อนหน่อย
มันเยอะจังวะไอ้เหี้ยยิงไม่หวัดไม่ไหววะน้อง
เล่นหน้าบ้านหมดเลยอย่าหลุดอย่าหลุดนะเว้ยมันทำศพหน้า
มันเยอะจัดไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนเราไปอีกแล้วน่ะมันเอาเพื่อนเราไปให้มันเอาเพื่อนไปง่ายอย่างวะไอ้เหี้ย
ยิงได้ยิงได้ผมจะเอาเพื่อนยิงได้ยิงได้
ได้กูยิงให้
ยิงให้ได้ป่ะไฟกลาง
ไม่ผมชุบ
ไฟกลาง
คุณไม่ได้คุณไม่ได้
นาโนหน่อยดิใส่นาโนยัง
กูไอ้สวยกูเขากูเดี๋ยวกูได้ชุบให้
หน่อยดิหน่อยดิ
โมสามมันโมสามมันโม
ชุบพี่
ไปกลับมาเล่นเป็นโซนหน่อย
พี่จ่ายมาถูศพนี้พี่จ่ายมา
ออกอย่าให้มันออกไอ้เหี้ยตัวหน้าบ้านเราอ่ะ
ลีได้ป่ะลีได้ป่ะลีได้ป่ะเออสวยสวย
ยิงเลยยิงเลยแต่ดีเลยให้
เอาศพมา
ศพเพื่อนออกเฮ้ยพี่ลีได้ลงไปยิง
โบหน้าบ้านเลยโบหน้าบ้านเลยโบดำหน้าบ้าน
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาลีได้ลีได้
มีใส่นาโนไอ้สัตว์ไปล้วงปืนมัน
หน้าบ้านเลยโบดำหน้าบ้าน
มาหน่อยลีได้ลีได้
เฮ้ยโบดำหน้าบ้านได้ยินกูไหม
ยิงผมยิงผมยิง
ค่อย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 
มันที่ปมมึงไอ้ไว้ที่ปม
แบ็คมีป่ะแบ็ค
แทงหน้าบ้านแทงหน้าบ้าน
เกอร์พี่ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ยิงมีนาโนมีนาโน
ยิงไฟหน่อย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 
ยิงอยู่
ยิงมันให้ผมยิงมันให้ผมหน่อย
อยู่ยิง
เดี๋ยวผมได้ชุบนะผมได้ชุบให้
เฮ้ยเอ็ลงไล่ชุบ
แบ็คปิดดิแบ็ค
ไอ้เนี่ยตัวเถื่อน
มาเติมหน้าบ้านหน่อยมาเติมหน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้านสองคนหน้าบ้านสามคน
มาลงเยอะมาหน่อยเร็ว
เฮ้ยเบรกปืนให้โคตรเยอะเลย
พี่มาตรงบ้านหน่อยมีมันเทตรงบ้านหน่อย
คนหน้าบ้านสามคนหน้าบ้านสามคน
ปืนมันไม่มีนาโนแล้ว
หน้าบ้านสามคนรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
หมูหมูใครเพื่อนอยู่เอาเพื่อนหน่อยดิเพื่อนนอนลงตาพี่ตา
มัน
มันบอกแล้วยิงขาดมันดิ
เออมึงเห็นไหมตัวที่เบิกรถตัวที่เบิกรถเอาหน่อยเอาหน่อยตัวเดียวตัวเดียว ถือมาถือมาถือมาป้าป้าข้างหลังป้า
ไหวไหว
ไอ้หมูตายช่วยหมูหน่อยไอ้หมูตาย
เพื่อนหายห้าเพื่อนหายห้ามองเพื่อนมองเพื่อนหน่อยมองเพื่อนมองเพื่อนเอาเพื่อนน้อย
เห็นตรงเนินฝั่งมันป่ะเห็นตรงเนินบ้านมันป่ะยิงฟรี
ไม่
ไอ้หมูน่าจะเกิดไอ้หมูน่าจะเกิดไอ้หมูน่าจะเกิด
ได้ป่ะ เฮ้ยใครเลยถนนออกกลับมา
ตรงกลางไฟ
ใครเลยถนนกลับมา
หยิบศพเข้าบ้านแล้วหยิบศพเข้าบ้าน
ไปชุบหน่อยดึงไปชุบหน่อย
แล้วมึงมาเปลี่ยนมาเชตามให้หน่อยเพื่อน
ถนนกลับมา อย่าเลยอย่าไกลอย่าไกล
มาหน้าบ้านมันตายเยอะเอาเข้า
มาลามีลาอูวาอยากลงไฟมั้งวะเหี้ยขอลงเล่นมั้งได้ปะ
ตรงกลางถือ
เล่นปืนเบื่อแล้วว่ะ
เนี่ยถือหน่อย
ได้ศพแล้วถือเข้ามาในบ้านฟังกูได้ศพแล้วถือเข้ามาในบ้านป้าเดี๋ยวผมเอาไปให้ป้าทิ้งเลย
ไม่นาโนเบส2ใส่ได้เลย
สามพี่บอล
กูยิงอย่างฟรีว่ะนะ
เลยเพื่อนยิงเบรกยิงเบรกนี่ยิงเบรกเรื่อยๆ
ค่อยดันไปค่อยดันไปใจเย็นใจเย็นไปเป็นเวฟไปเป็นเวฟ
ปืนยิงกลางไฟเรื่อยๆเชื่อกูชนะเลย
ถือปืนถือปืน
เขาหาคนหลังเขา
ในบ้านมันเยอะ
ลงเขาหน่อยดิ ลงหลังเขาหน่อยลงหลังรถไฟอ่ะ
ลง
รถไฟอ่ะรถไฟ
หาคนจุ่มให้กูหน่อยหาคนจุ่มให้กูหน่อย
ค่อยดันไปใจเย็น
อย่าเพิ่งรีบดันยิงเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบดันยิงเรื่อยๆยิงเรื่อย
ๆใจเย็นๆใจเย็น
ๆเรื่อย
ระวังยิมพีบอส
กูยิงเข้าหัวมันเสียงมันไม่ฟึบวะ
มึงดึงเพื่อนเลยมึงดึงเลย
ยิงยันเลยยิงยันเลยยิงยันเรื่อยๆเดี๋ยวเราลีได้หมด
ไปไปไป
เกิด
ค่อยๆดันไปใจเย็นๆถือปืนด้วยถือปืนด้วยถือปืนด้วยปืนด้วยปืนด้วยดันหน่อยตรงกลาง
แล้วยิง
โอ้เดือดว่ะเชี่ยแม่งเดือดว่ะตอนนี้เดือดจัดเลยว่ะ
เสียกดหน่อยดิเสียซ้ายมือเสียผู้หญิงอ่ะวิ่งโดดเลยนะ
มีแค่แล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
ซ้าย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วโอ้ชุบอยู่นะ
ปีกอนาไปเอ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 าไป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 เล่นไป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 เล่น
เล่นรางรถไฟเล่น
ยิงเบอร์ดิเบอร์ดิ
ใครมีปืนมึงเปลี่ยนปืนเปลี่ยน
พี่เกียวพี่เกียวกลับไปไฟกลับไปไฟพี่เกียวกลับไปไฟพี่เกียว
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนสวย ยิงไปเลยไปเล่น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 เลย
มันยังไฟไม่จบนะเนี่ยประมาทไม่ได้นะ
ไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อน
เล่นเล่นเล่น
ไปดันไปค่อยดันไปเอาตัวนี้ก่อน
พี่เกียวหลังพี่เกียวพี่เกียวหลังเกียวเกียวเกียวหลังเกียวเกียว
มันผัดกันรีอ่ะตอนนี้โอ้โหเดือดเลย
กดรางรถไฟหน่อยกูไฟสองศพ
เกียวระวังหลังเกียว
ใครมีรถรับเพื่อนหน้าบ้านนี้ใครมีรถรับเพื่อนหน้าบ้านไปลงหลังบ้านมาเร็วๆ
มา
เอารถเอ้ยไปลงไปจุ่มเลยไปจุ่มเลยไปจุ่มเลย
ผมลงหลังบ้านแล้ว
ทิ้งศพเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
บ้านน้องหมดบ้านหมดแล้ว
ทิ้งศพเลยมันเอาศพ
เฮียไปเลยเฮียผมเองเฮีย
เลยทิ้งศพเลย
บ้านมันแตกนะบ้านมันแตกบ้านมันแตก
หัวชมพู
เพื่อนในบ้านเราแม่ง10 กว่าศพแล้วชนะแล้วชนะ
แล้วชนะแล้ว
เลยชนะเลย
ทำหน่อย
ไปพี่บอลขึ้นมาพี่บอลขึ้นมา
บ้านหน่อยได้ไหม
ไปเลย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 
ถือศพไว้ถือ
คือเราอ่ะยังไม่ได้ลงไฟเลยโอ้ยแม่งเอ้ยไม่อยากลงไงเหี้ยหมูแพ้เนี่ยสัตว์
ไม่ต้องรถไฟรถไฟรถไฟ
กูเองกูเองนะบัวกูเอง
เฮ้ยรางรถไฟมันจะหนี
ตาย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 
รางรถไฟรางรถไฟดูนี่ขึ้นไปดิเฮีย
ไปรางรถไฟ
รางรถไฟแลมโบมันนะโบมันผมศพเปลี่ยนปืน
พี่ต้องเอาช่วยไอ้หัวชมพูหน่อยพี่มาวินหน่อยพี่มาวินซ้ำพี่มาวินซ้ำ
ถือให้เดี๋ยว
หรอเล่นเล่น
ผมศพถือปืนให้หมด
กูขอกูไม่ได้เล่นเลยกูขอน้องกูขอ
ถือปืนได้แล้วไปเอาศพจากในบ้านมาถือปืนมาถือปืนอุ้มศพถือปืน
จับปืนทั้งไฟแล้วกู
เร็วเร็ว
เปื่อยเนี่ย
บอลขึ้นมาบอลขึ้นรถมาหลังหลัง
นี่จับปืนทั้งไฟเลยอย่างเปื่อยเลยสัตว์ไม่มีอย่างเดียวเลย
ไอ้ใครที่มีรถไปหาศพข้างนอก
ยิงฟรีสปอร์ตอย่างเดียวเลยกูเฮ้ยไม่ได้เล่นเลยว่ะน้อง
ไปเอาศพที่บ้านมา
เคเหลืองไอ้ยิงให้หน่อยดิบนเสาเนี่ย
เกมตึงว่ะ
เราไหวแล้ว
มามีเกี้ยว
มาเอาศพ
ตายว่ะโหดจัง
ตายไม่ต้องเอาแล้ว
ตายแล้วพี่เกียว
แม่มึงกลับมาซ่อมรถได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวเซ็ตรถเอาศพในบ้านออกก่อน
มาศพในบ้านมาศพในบ้าน
ใครไม่มีศพ
สอง
กำลังไปโจ
หมดเลย
สองไปสองศพนะ
ไม่เอาศพออกมาเอาศพออกมาข้างนอกเร็ว
ยิงอย่างเดียวเลยเฮีย
เดี๋ยว
เฮียหมูแคสไงผมเลยไม่กล้าลงเลยสัตว์เดี๋ยวไม่มีคนเดี๋ยวแม่งปืนไม่แบกไม่ไหวว่ะ ยิงอย่างเดียวเลย
อย่าเพิ่งบัฟมาเอาศพก่อนเร็วๆรีบ
ยิงจนนาโนมันหมดอ่ะ
รีบจบเว้ยน้องรีบจบเว้ย
ใครไปพารถขึ้นอีโบมาดิอีโบหน้าบ้านอ่ะขึ้นไปดิ
ขึ้นเบียร์มาขึ้นเบียร์มาเบียร์บ้านสามขึ้นเบียร์มา
เร็ว
ฮัลโหลชั้นสองมีศพนึงนะชั้นสองมีศพนึงนะ
มารถกาโลมารถกูไหม
เอาศพออกมา
EP หมดไปยังวะ
เอาออกมา
ข้างหลังวะข้างหลังข้างหลังตัวนี้เพื่อนมาได้
เอาศพให้กู
โอ้บ้องที่ผมดูดมาเสียฟรีเลยโอ้แคส
กูไม่กล้าลงเลยอะ
ไหนอะ
มึงแคสปุ๊บกูไม่ลงกูเล่นปืนยาวเลย
โอ้อย่างมันอ่ะบอสผมกลับมาไล่ตีพังอ่ะ
บนบ้านอีกห้า
มาดีหน้าบ้านกาโล
ไม่ใครที่แม่ทำไรอ่ะไม่ใช่ปืนอ่ะกลับมาเอาศพที่บ้านคนที่ไม่ใช่ปืน
เรารอจับตัวหลุดเนาะจับตัวหลุด
ได้ครับบอส
เหลือกี่ศพ
ริวรออุ้มไปว่ะ
เป็นสิบ
เหี้ยอย่างมันอ่ะไฟโคตรนานไอ้เหี้ย
ใครไม่มีศพถือให้หมดอ่ะ
ไม่มาช่วยคน
ปืนฝั่งเราแม่งยิงจนนาโนฝั่งแม่งหมดอ่ะ
ใกล้กันนะไอ้สัตว์พอนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยห้องนี้ไปห้องข้างๆมีอีกนะเพื่อนมียามียา
ไปเอารถมาหน้าบ้านเร็ว
ไปเร็วไปเร็วรีบรีบรีบทำอะไรรีบรีบเร็วเร็วศพมีเยอะศพมีเยอะ
มีห่อเดียวเอาไปห่อเดียว
อยู่น่ะไม่เห็นมีใครหยิบ
ผม
เฮ้ยเพื่อนบนบ้านมีอีกนะเร็วๆมาเอา
บนบ้านเหลืออีกศพนึง